นะ โอ้นี่ครับ ร้านขายแว่นตานี่ครับขายแว่นตา ขายของเยอะแยะนี่ขายรองเท้านี่ครับอันนี้เราก็เดินต่อเข้ามาด้านด้านในเพื่อที่เดินออกไปด้านนอกครับด้านนอกกันต่อครับ นี่ร้านเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกครับ มีรถไฟฟ้าวิ่งมาพอดีครับสายสีม่วงครับโอ้อาจจะมองเป็นตึกอินเด็กครับนี่ครับ นี่ ครับ อันนี้ตลาดบางใหญ่เดี๋ยวลองเดินดูด้านในครับ ครับ กับข้าวนะครับกับข้าว นะครับกับข้าว โอ้นี่มีผลไม้แล้วครับเนี่ย ด้านนี้ก็เป็นผลไม้แล้ว เนี่ย โอ้อันนี้เป็นถังหูลู่ครับเนี่ย ถังหูลู่ครับเนี่ย โอ้นี่อันนี้เนื้อต้มครับนี่เนื้อต้ม ดูเนื้อต้มครับน่ากินมากเนื้อต้ม <laughs> เนื้อต้มน่า สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ตรงบางใหญ่นะครับนี่ครับตรงตลาด BB Market นะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปดู ที่บางใหญ่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดินเล่นๆนะครับ ชมบรรยากาศ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ แมคโดนัลล์นะครับเป็นแบบไดทูครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอกกัน
ไม่ไหวแล้ว
โอ้นี่ครับอันนี้ก็จะมีเป็นโซนขายของเดี๋ยวเราลองเดินดูกันนิดครับ โอ้นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเดินดูกันกันแล้วกันเราไม่เคยมาเดินเลยที่นี่ โอ้นี่ครับก็จะมีขายของนะครับขายเสื้อผ้า นะครับขายเสื้อผ้าขายอะไร โอ้นี่บางร้านก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ เดินเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่ครับ อืม นี่ครับในส่วนของ BB Market นะครับ นี่ครับโอ้มีของขายเยอะแยะนะครับเนี่ยตุ๊กตงตุ๊กตา นะ อ๋อนี่ครับ นี่นี่ขายเสื้อผ้าครับ โอ้ ตรงโซนนี้ก็เป็นทางเข้าตลาดนัดติดแอร์ครับนี่ครับ เดี๋ยวลองเดินดู อืม โอ้นี่ครับ นี่เป็นตลาดเสื้อผ้านะครับนี่ครับเราไม่เคยมาเดินแถวนี้ นี่ครับเก็บบรรยากาศให้ให้ เอ่อ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ย่านนี้ โอ้นี่ครับ โอ้ ตลาดเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้าใครไม่เคยมานะครับนี่ครับเป็นตลาดเสื้อผ้านี่ขายของเยอะแยะเลยนี่ครับ โอ้นี่ โอเคเดี๋ยวเราเดินออกไปไหนได้บ้าง <laughs> เราก็เดินงงๆครับ <laughs> บางร้านก็มีเสียงดนตรีเต็มไปหมดเลยนี่ครับเดี๋ยวเราจะหยุดแค่นี้ก่อนนะ นี่ครับเราเดินต่อมานะครับนี่ครับเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นร้านขายนี่ครับของเล่นจิปาถะ เยอะแยะ
กับข้าวกินอะไร
อุ้ย โอ้นี่ครับ <laughs> นี่ร้านขายแว่นตานี่ครับขายแว่นตา ขายของเยอะแยะนี่ขายรองเท้า โอ้นี่ขายเสื้อผ้านะครับ อืมจริงๆโซนนี้เราไม่เคยเดินเข้ามาเลย นี่ครับ <coughs> นี่ขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยครับ <coughs> โอ้ก็จะมี Coffee Industry นะครับ อืม อันนี้เจอพระพิฆเนศนะสาธุสาธุ นี่ครับเดินออกมาจนสุดนะครับ ท่านมีร้านขายเสื้อผ้า เดี๋ยวลองเดินไปดูนิดนึงว่าตรงจุดนี้มีอะไรบ้าง นี่ครับโอ้เดี๋ยวดู นี่เป็นห้องน้ำครับในห้องน้ำ วันนี้เป็นลานจอดรถครับ เป็นลานจอดรถนะครับนี่ อืม โอเคเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับ เดินย้อนกลับไป นะ อืมอันนี้ก็ ออกมาดูมุมนี้มีอะไรบ้าง ครับโอ้ นี่ เดินไหนๆเข้ามาแล้วเดินสำรวจ โอ้โอ้ ก็จะเป็นร้าน บริการต่างๆนะครับต่อขนตาเสริมสวยความงาม เป็นลานจอดรถ มีห้องน้ำครับ ครับเดี๋ยวเราเดิน ไปจุดอื่นต่อกันครับ นี่ครับอันนี้ก็เดินเข้ามาที่แต่อยู่คนละมุมนะคนละด้านนะครับนี่ครับเดินต่อไปนะ นี่ นี่ เดี๋ยวเราเดิน ลงมาด้านล่างดูครับ นี่ขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเยอะแยะเลย มีของหลายอย่างครับของจิบเยอะแยะหมดนี่ครับอันนี้เราก็เดินต่อเข้ามาด้านด้านในเพื่อที่เดินออกไปด้านนอกครับนี่ครับเดินย้อนกลับไปแต่คนละมุมนะครับนี่คนละมุมนะครับอันนี้ดูนะครับ นี่ครับเราเดินต่อออกมานี่ครับนี่เมื่อกี้เราเดินอยู่ฝั่งนู้นตอนแรกนะครับตอนนี้เรามาเดินฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับเนี่ย เสื้อผ้ามีให้เยอะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ นี่โอ้ โหนี่ก็เป็นร้านขายเคสโทรศัพท์นะครับ มีทุกอย่างนี่ ตรงนี้จะอยู่โซนซอยสอง นะครับโซนซอยสอง บางร้านก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดก็มีครับมาเปิดตอนเย็นๆนะครับ เขาน่าจะเปิดตอนเย็นๆนะ นี่ครับ กระเป๋าเสื้อผ้ามีเยอะแยะเลยให้เลือกนะครับ นี่ก็ร้านทำเล็บ เอ่อ ทำเล็บ เล็บมือต่อเจลมือเท้านะครับ นี่ครับโหนี่ ของเยอะแยะหมดเลยดูครับนี่ครับนี่ เสื้อผ้าเด็กๆเสื้อผ้าแฟชั่นนี่ มีให้เลือกมากมายนะครับ นี่อันนี้ก็นักเรียนนักศึกษาก็ชอบมาเดินเที่ยวนะวัยรุ่นนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอกกันต่อครับ นี่ร้านเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกครับ ครับตอนนี้เราก็ นี่ออกมาด้านนอกแล้ว เดินออกมาจากด้านนอกตลาดก็ดูบรรยากาศ ข้างนอกนี่ก็จะเป็น <coughs> ถนนกาญจนาครับช่วงนี้ นะครับด้านหน้านู้นก็จะเป็น ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟ สายสีม่วง ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูนิดนึง ครับเดี๋ยวเรายืนดูบรรยากาศ ตรงนี้นิดนึงนะครับเห็นมีทางรถไฟฟ้านะครับ นะครับดูรถดิครับ การจราจร ฝักใฝ่ เยอะแยะไปหมดเลย ครับเนี่ยตรงนี้เมื่อกี้เราเดินอยู่ด้านหลังตรงที่แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ <laughs> นี่อันนี้นี่ตลาดที่เราเดินเข้าไปนะครับ นี่ ดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินต่อนะครับ อืมนี่เราก็มายืนชมบรรยากาศนะครับอันนี้เป็นทาง ทางเอ่อทางด่วนทางด่วนนะทางด่วนกาญจนา เฮ้ยทางด่วนเมืองกาญนะครับโทษทีครับพูดผิดทางด่วนเมืองกาญทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับเนี่ย พาดเป็นลงตรงนี้น่าจะเป็นทางลงนะครับ นี่ครับ <coughs> อยู่ในย่านนี้ ย่านบางใหญ่เนี่ย ครับ ดูรถก็จะเริ่มหนาแน่นนะครับตอนช่วงเย็น ครับเดี๋ยวเราเก็บ ภาพไปเรื่อยๆเอ่อครับชมชมบรรยากาศ ครับโอ้พอดีเลยครับนี่ครับ มีรถไฟฟ้าวิ่งมาพอดีครับสายสีม่วงครับโอ้อาจจะมองไกลนิดนึงครับ ครับ อืมเดี๋ยวเราเดินต่อเดินไปด้านในกันครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น <coughs> ขาย <coughs> อันนี้เป็นโซนเป็นของกินนะครับในร้านค้าเป็นของกินครับ เดี๋ยวเราลองลองเดินเข้าไปชมด้านในกันครับ อ๋อนี่ครับอันนี้จะเป็นโซนที่โซนที่ขายของกินเนี่ยร้านอาหารเยอะแยะเลยครับเนี่ย อืม มีขายฮะ <coughs> โอ้โทษครับโทษครับ อืม โซนนี้ก็จะ มีร้านค้า เยอะแยะ โอ้ นี่อันนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนห้างนะครับนี่พอดี เออ แอดมิน ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นห้างอะไรครับ อ๋อ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนู้นดีกว่า โอ้นี่น่าจะเป็นขายพวกเฟอร์นิเจอร์อ๋อเป็นตลาดได้เป็นตึกอินเด็กซ์ครับนี่ครับ นี่ ครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันครับ เดินออกไปด้านนอกกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปดูโซนนู้นนะครับนี่ครับมีของขายเยอะแยะหมดเลย นะฮะ นี่ <coughs> บางร้านก็ยังไม่ได้เปิดก็มีครับเพราะช่วงเย็นๆคนจะเยอะครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศ ด้านนอกกันดีกว่า โอ้นี่ครับ <coughs> มีร้านเยอะแยะเลยตรงนี้โอ้มีร้านพวกเกี่ยวกับพวก ทำเล็บ เสริมความงามครับนี่ครับมีของขายทุกอย่าง อืม ครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนี่ครับดูครับ ร้านทำเล็บเยอะแยะเลยตรงนี้ อืม อืมนี่ก็ออกมาตรงนี้ นะครับเป็นข้างแบงค์ ครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นเซ็นทรัลเวสเกตครับ ครับเดี๋ยวเราลองเดินต่อไปด้านนู้นกัน นะครับ <coughs> อ๋อนี่ครับก็จะมีตลาดมาตั้งขายของกันนะครับ โอ้นี่ครับอันนี้ก็มาตรงแบบตลาดบางใหญ่แล้วครับนี่ อืม นี่ครับตรงโซนนี้ก็จะเป็นตลาดบางใหญ่ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันนะครับ ครับ กลางขวามือนี่ก็เป็นเซ็นทรัลเวสเกตครับ นี่ครับ เซ็นทรัลเวสเกต นี่ อันนี้ตลาดบางใหญ่เดี๋ยวลองเดินดูด้านในนะครับ ครับ บายครับไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเราไม่ค่อยได้เดินดู นี่อันนี้ อันนี้โซนนี้ก็จะเป็น ตลาดพวกขายพวกอาหารพวกอะไรนี่ครับ นี่ เราเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะไม่เน้นร้านใดร้านหนึ่ง จะให้ดู มุมภาพกว้างๆครับ นะครับ อืม โอ้ของขายเยอะแยะเลยครับนี่ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศ โดยรวมๆ นะครับร้านค้าเยอะแยะเลย พอเย็นแล้วนี่ครับตรงนี้ก็จะ มาตั้งขายของกันเยอะแยะเลย นี่ครับโอ้นี่ไก่ทอด ไก่ทอดเกาหลี โอ้ เดินชมไปเรื่อยๆกันนะนี่ขายไก่ นี่ไก่ทอดไก่ย่าง อืม โอ้นี่ นี่อันนี้กับข้าวเยอะแยะเลย ครับกับข้าวเยอะแยะเลยเนี่ยครับ นี่ครับ เย็นๆนี่ถ้าใครอยู่ทางแถวนี้ก็ จะแวะมาซื้อเลิกงานก็จะแวะมา ครับแวะมาซื้อกับข้าว ในร้านค้าก็จะเริ่มมาตั้งกันนะ ตั้งแต่บ่ายสอง บ่ายสามก็เริ่มตั้งเย็นๆก็จะเต็ม ไปหมดครับ กับข้าวอร่อยนะครับ แอดมินเคยแวะมาซื้อนะครับนี่ นี่ครับเราก็เดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ครับ ก็อาจจะไม่ได้ เอ่อบอกหรือ เอ่อแนะนำทุกร้านนะครับจะดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ร้านขายของเยอะแยะเลย นะครับ นี่อันนี้ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยครับเนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น กับข้าวนะครับกับข้าว นะครับกับข้าว ส่วนมากก็จะเป็นกับข้าวโซนนี้นี่ครับดู ทำกันสดๆทำกันสดๆเลยครับ หมูนี่ขาหมู นี่อันนี้ของทอด นะครับ นี่ก็กับข้าวนี่ครับ โอ้ นี่อันนี้ทอดมันครับทอดมัน นี่ มีหูหมู หัวหมู นี่ปลาปลานี่หูนี่หอย โอ้เยอะแยะครับ ครับ <coughs> นี่อันนี้ผัดไทยโบราณครับเนี่ยผัดไทยโบราณ นะครับ มีทุกอย่างให้เลือก <laughs> เอาแบบสะดวกแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนครับ นี่ มีทั้งสองฝั่ง นี่ครับนี่อันนี้โซนนี้ก็จะเป็นนี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูเดี๋ยวเดิน เดินตรงนี้สุดก่อน อืม นี่ขายถั่ว โอ้ นี่เคบับครับเคบับ โอ้น่ากินมาก นี่ครับเคบับ โอ้อันนี้ กล้วยปิ้งข้าวโพดปิ้ง นี่ครับ นี่ ก็จะเดิน เดินต่อไปนี่ครับเนี่ย โอ้นี่มีผลไม้แล้วครับเนี่ย ด้านนี้ก็เป็นผลไม้แล้ว นี่ เป็นผลไม้ โซนนี้เป็นผลไม้โซนที่เราผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นพวกขายอาหารนะครับเน้นอาหาร อืมแต่ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ฮะ โอ้นี่บะจ่างนี่ บะจ่างน่ากินมาก <laughs> นะครับ นี่ เนี่ยมีอาหารก็มีอยู่ครับนี่ครับ มีอยู่ อันนี้เป็นตลาดบางใหญ่นะครับ โซนแรกที่เราเดินไปตอนแรกก็เป็นตลาด BB นะครับ BB Market นะครับ อืมแถวนี้เราก็เดินออกมา นู่นข้างในนู่นครับก็จะเป็นตลาดสด นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูนิดนึง อืม นี่ครับ โซนนู้นก็จะเป็นตลาดผักตลาดผลไม้ครับ นะครับอยู่ทางด้านนู้นครับ นะ อืมเดี๋ยวลองเดินไปดูโซนนี้นะ โหนี่ก็จะเป็นตลาด อาหารนะครับนั่งกินนะครับ วันนี้เราคงไม่เดินไปดูเนาะ โหเนี่ยนี่ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำเดี๋ยวเราเดินบนนี้ก่อน เดินดูหลายๆจุด นี่ห้องน้ำก็มีบริการครับนี่ ด้านนี้ โอ้โหนี่ <coughs> เยอะนะครับตลาดบางใหญ่นี้ใหญ่มาก ใหญ่สมชื่อครับ คนจะเยอะทั้งเช้าทั้งเย็นครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นทางออกออกไปด้านนอกได้นะครับ ครับ อืม เออนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะวนเข้านี่ครับโหดูใหญ่มาก แต่เราคงไม่เดินไปดูเนาะ นี่เดี๋ยวเราวนมาทางนี้ดีกว่า นี่ครับ วนมาตรงโซนขายอาหาร นี่ ก็จะมีร้าน ขนมอร่อยอร่อย นี่ นี่ครับพิซซ่า เมื่อกี้ที่เราเดินเข้าไปตรงนู้นครับเนี่ยแล้วก็เราก็เดินวนมาทางด้านนี้ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินต่อออกไปด้านนอก นี่ อ๋อ นี่เราจะเดินเข้าไปในโซน ขายอาหารนะครับ เราจะเดินออกไปวน วนออกไปซอยนี้ นะครับ อืม นี่ก็ของเยอะมาก นี่ เนี่ยนี่ลูกชิ้นครับนี่ลูกชิ้น ขายลูกชิ้น นี่ครับ เดี๋ยวเดินต่อไปครับ เดินต่อไปด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างทางด้านโซนนี้ครับครับนี่เราเดินต่อเข้ามานี่ครับ ผมก็มีของขายเยอะแยะ โอ้อันนี้เป็นถังหูลู่ครับนี่ ถังหูลู่ครับนี่ เออน่ากินมากครับ โอ้นี่ปลาทูครับนี่ปลาทู นี่ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินดูดูดูตรงนี้ต่อไปเนี่ย นี่อันนี้ก็จะเป็นกับข้าว กับข้าว นี่โอ้อันนี้ก็ข้าวเหนียว นะครับ โอ้นี่คอหมู คอหมูน่ากินมาก นี่คอหมูครับเนี่ย อืม นี่ ตัวนี้ก็ซื้อแล้วก็นั่งกินนี่ครับ นั่งกินได้ข้างในนี้ครับ โหนี่ก็เป็น แกงส้มครับ นี่แกงส้ม แกงส้มชะอม น้ำลำไย นี่ครับบัวลอยไข่หวาน บัวลอยไข่หวาน โอ้นี่ขาหมูเนี่ยมีทุกอย่างเลย นะครับ ตลาดบางใหญ่นี่ของเยอะมากครับ ของเยอะมาก มีทุกอย่างนี่อบวุ้นเส้นครับนี่ อบวุ้นเส้น นี่ เดี๋ยวเราเดิน เดินออกจุดเก่าเดี๋ยว โอ้ตรงนี้ก็ร้านเยอะแยะเลยอุ้ยเดินเดินไปตรงนี้ดีกว่า เดินวนไปเลยนะไม่ไม่ย้อนจุดเก่าเนาะ ครับ โอ้ถ้าตอนเย็นๆในร้านคนจะเยอะมากกว่านี้นะครับเพราะเลิกงานกัน นี่อันนี้ไส้กรอก ไส้กรอก โอ้ นี่มีทุกอย่าง นี่ครับ ก็จะแบ่งขายเป็นสองฝั่งนะครับ อันนี้เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวผัด โอ้นี่หมูย่างน้ำตก หมูย่างน้ำตก อืม นี่ครับ อันนี้ก็จะมี ร้านเยอะแยะเหมือนกันครับฝั่งนี้ นี่อันนี้เนื้อต้มครับนี่เนื้อต้ม ดูเนื้อต้มครับน่ากินมาก เนื้อต้ม <laughs> เนื้อต้มน่ากินมาก นี่ครับ หมูปิ้ง โอ้ นี่ไก่เขย่านี่ไก่ร้านไก่เขย่า โอ้ นี่ครับข้าวโพดต้มนี่โอ้ ข้าวโพดต้มกับข้าวข้าวคลุกกะปิ นะครับ นี่เราเดินบน เดินบนมา โอ้นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะ เนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์นี่วินมอเตอร์ไซค์ครับนี่เราเดินบน เดินบนกลับไปข้างล่าง ออกมาในจุดที่เราเดินเข้ามาครั้งแรกนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูว่ามีอะไรต่อนะครับ นี่ครับ นี่เราเดินวนออกมาเมื่อกี้เราเดินเข้าไปทางด้านนี้ข้างในนี้นะครับ อ๋อ เดินออกมาตรงนี้ก็หมดแล้ว นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเดิน ออกไปด้านนอกกันนี่ครับดูว่า เออ ข้างนอกมีอะไรไหม เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นแบบตลาดเสื้อผ้าเหมือนกัน นี่ครับ ขายลูกชิ้นขายลูกชิ้น ขายหมูขายปูขายกล้วย นี่ซูชิน่ากินมากเลยเนี่ย ร้านซูชิครับเนี่ย ซูชิน่ากินมาก โอ้ นี่ทาโกยากิครับดูครับ ครับวันนี้เราก็เดินมา ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ตลาดบางใหญ่กับตลาดบีบีกันที่เราเดินนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้า นะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะนะครับเป็นข้างนอกด้านนอก อยู่ตรงข้ามก็เป็นเซ็นทรัลเวสเกต นะครับ ก็จะประมาณนี้โดยรวมๆนะครับ นี่ ครับ ก็ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องเราด้วยครับ ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ นะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ นะครับสวัสดีครับ